ศูนย์ข่าวเมาท์มอยจังหวัดระยอง ต้อนรับเดือน Plastic Free July สั่งเดลิเวอรี่บ่อยๆ อย่าปล่อยให้ขยะไร้ค่า เซ็นทรัลพัฒนาสานต่อแคมเปญทิ้งดีปีที่ 2 ศูนย์การค้าเซ็นทรัล 33 สาขาทั่วประเทศ พร้อมใจตั้งจุดรับบริจาคพลาสติกสะอาด และกระดาษลังลูกฟูกเปลี่ยนขยะไร้ค่าให้มีคุณค่า เพียงแค่ล้างเก็บบริจาครายได้จากการคัดแยกสมทบกองทุน Help Thai Fight COVID-19 มีการตั้งเป้า 100 ตันช่วยโลกได้ช่วยสังคมได้ เริ่มพร้อมกันวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2564 ดร.ณัฐกิจ ตั้งพูนสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน กล่าวว่าขณะนี้เทรนด์ทั่วโลกรณรงค์ให้เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนปลอดพลาสติกหรือ Plastic Free July ด้วยการลดการใช้พลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งหรือ Single Use Plastic อาทิถุงพลาสติก หลอดและภาชนะพลาสติก ซึ่งท่ามกลางสถานการณ์โควิดส่งผลให้ขยะพลาสติกเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก จากการสั่งเดลิเวอรี่เซ็นทรัลพัฒนาจึงได้เดินหน้าจัดแคมเปญทิ้งดีเป็นปีที่ 2 เพื่อช่วยรณรงค์การสร้างตระหนักด้านการแยกขยะให้ได้วงกว้าง ซึ่งหมายรวมถึงกลุ่มลูกค้าและร้านค้าภายในศูนย์ด้วย โดยลูกค้าและร้านค้าที่สนใจสามารถนำขยะสะอาดมาบริจาคได้แล้วตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไป ถึงสิ้นปีณจุดรับบริจาคพลาสติกสะอาด และกระดาษลังลูกฟูกในศูนย์การค้าเซ็นทรัล 33 สาขาทั่วประเทศ โดยรายได้จากการคัดแยกขยะจะเปลี่ยนเป็นเงินบริจาคไปสมทบให้กับโครงการ Help Thai Fight COVID-19 ของเซ็นทรัลกรุ๊ปถือเป็นการช่วยทั้งสิ่งแวดล้อมและช่วยทั้งสังคมสู้ภัยโควิด -19 ไปด้วยกัน ซึ่งสอดคล้องกับแนวทาง Sustainable Development Goal หรือ SDG ระดับนานาชาติในการจัดการแบบยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้น ที่เซ็นทรัลพัฒนานำมาปรับปรุงในธุรกิจของเรา เป้าหมายที่ 12 แผนการบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืน Responsibility Consumption and Production และเป้าหมายที่ 13 การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Change ซึ่งก่อนหน้านี้เซ็นทรัลพัฒนาได้ริเริ่มแคมเปญ Rethink ทิ้งดี Challenge ในปีก่อนให้ลูกค้าได้คัดแยกขยะกล่องอาหารล้างให้สะอาดแล้วนำมาแลกเป็นคูปองส่วนลดร้านอาหาร ก่อนจะนำไปแปรรูปกลับไปเป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลและน้ำมันไพโรไลซิสเพื่อหมุนเวียนกลับมาใช้ตามแนวทาง Circular Economy ใน 16 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี ล่าสุดยังได้ร่วมกับ SCGP ตั้งจุดรับคัดแยกกล่องกระดาษลัง เพื่อรีไซเคิลผลิตเตียงสนาม เพื่อผู้ป่วยโควิด -19 โดยผลสำเร็จของโครงการเกิดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล 25 สาขาทั่วประเทศ สามารถสะสมยอดได้ถึง 40,000 กิโลกรัม หรือ 40 ตันคิดเป็น 10% ของเป้าหมายร่วมเฉพาะกิจ ทั้งหมดของภาคีเครือข่ายทั่วประเทศ ตลอดมาเซ็นทรัลพัฒนายังคงเดินหน้าในการเป็นผู้นำศูนย์กลางในการช่วยแยกขยะที่ดีของคนทุกชุมชน ทุกจังหวัดทั่วประเทศอย่างยั่งยืน ด้วยการผนึกกำลังกับภาครัฐ ภาคเอกชน อาทิสำนักงานสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการสานพลังประชารัฐจัดทำโครงการมือวิเศษ โดย PPP พลาสติกรับขยะพลาสติกยืดได้ใน 17 สาขาทั่วประเทศ ร่วมกับ AIS จัดการขยะ e-waste ใน 33 ศูนย์ทั่วประเทศ ร่วมกับ SCG ลดขยะการก่อสร้างด้วยการบดเสาเข็มจำนวน 2,000 ตัน มาใช้แทนหินคุกในการทำพื้น ซึ่งได้นำร่องแล้วที่เซ็นทรัลศรีราชา รวมถึงการร่วมกับกรุงเทพมหานคร และเทศบาลนครนนทบุรีในโครงการคัดแยกขยะอาหารผักผลไม้ตัดแต่งตั้งแต่ต้นทาง คือร้านอาหารและซุปเปอร์มาร์เก็ตในศูนย์การค้าเป็นต้น